คุณผู้ชมคะในที่สุดนะคะทีมข่าวททบหลังจากการขยายผลเรื่องนี้เราก็พบว่ามีบริษัทที่ประกอบกิจการให้บริการและโซลูชันด้านการสื่อสารโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่เรียกได้ว่าเป็นแบบระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะที่เข้ามาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วและมีการกระทำในลักษณะที่คล้ายคลึงกันมีการตั้งบริษัทซ้อนบริษัท ตั้งต้นก่อนบริษัทแรกเป็นคนไทยถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่างชาติถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูเผินๆจากตัวเลขตรงนี้ก็เหมือนจะยังเป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตามที่เริ่มไม่ปกตินั่นคือมีบริษัทที่จัดตั้งขึ้นภายใต้บริษัทนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ตั้งข้อสังเกตได้ว่าการดำเนินการในลักษณะนี้ส่งผลให้บริษัทต่างชาติถือหุ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ เมื่อได้ทำการตรวจสอบพบว่ามีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนเกิดคำถามเกิดข้อสงสัยขึ้นมากมายค่ะเช่นบริษัทนี้เป็นบริษัทไทยหรือบริษัทต่างชาติกันแน่เพราะหากคำนวณตามปกติแล้วก็จะพบว่าต่างชาติถือหุ้นเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป ถ้าไม่ผิดกฎหมายอ้าวแสดงว่ากฎหมายเรามีช่องว่างช่องโหว่ตรงนี้หรือไม่ค่ะ หากเป็นบริษัทไทยทำไมผู้มีอำนาจหรือผู้บริหารทั้งหมดในบริษัทเป็นคนต่างชาติ หากเป็นบริษัทต่างชาติมีการจดทะเบียนบริษัทต่างด้าวถูกต้องหรือไม่อย่างไรหรือมีการดำเนินการในลักษณะใช้บริษัทนอมินีไทยเหมือนกับหลายๆบริษัทตามที่เป็นข่าวในปัจจุบัน การทำธุรกิจด้านเทคโนโลยีเกี่ยวกับการสื่อสารโทรคมนาคมนะคะฟังดูเหมือนจะเป็นธุรกิจที่น่าจะทำกำไรแต่เหตุใดบริษัทเนี้ยคุณผู้ชมคะน่าสนใจมากๆเขาดำเนินการมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะกลับมีผลประกอบการติดลบหลายพันล้านบาทแต่ก็ยังสามารถประกอบกิจการอยู่ได้ด้วยนะ หรือมีการทำธุรกรรมอำพรางให้ผลกำไรออกนอกประเทศหรือผลประกอบการที่ดูเหมือนจะติดลบเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทยสิ่งเหล่านี้น่าตั้งข้อสังเกตทั้งสิ้นเลยค่ะ ยังมีข้อสังเกตด้วยนะคะ เป็นไปได้ไหมถ้าหากบริษัทนี้ไม่หวังผลกำไร มันจะยิ่งน่าเป็นห่วงและน่าสงสัยในเรื่องมิติด้านความมั่นคงเพราะว่าอย่าลืมนะเขาเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับโทรคมนาคมอุปกรณ์ต่างๆที่บริษัทนี้จำหน่ายไปถูกกระจายไปยังโอเปอเรเตอร์ต่างๆในประเทศรวมถึงองค์กรภาครัฐและองค์กรภาคธุรกิจในเอกชนด้วย นอกจากนั้นยังกระจายไปถึงประชาชนคนไทยอย่างกว้างขวาง มันเลยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปค่ะเพราะทุกวันนี้เราสื่อสารกันโดยใช้อุปกรณ์มือถือเป็นหลักลูกเด็กเล็กแดงไปจนถึงคนเฒ่าคนแก่ทุกคนมีอุปกรณ์มือถือหมด หลายคนมีมากกว่าหนึ่งเครื่องด้วยซ้ำไปนะคะ ปัจจุบันเทคโนโลยีก็ก้าวหน้ามาถึงสู่ระบบ ห้าจี แล้วซึ่งนับเป็นหนึ่งความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่เราคนไทยได้ใช้กัน อย่างไรก็ตามในความทันสมัยที่เราภาคภูมิใจกันเนี่ยจะไว้ใจได้อย่างไรว่ามันมีความปลอดภัยทางด้านข้อมูลในเมื่ออาจจะมีบริษัทที่เขาไม่หวังผลกำไรแล้วเข้ามาจำหน่ายมากระจายอุปกรณ์เหล่านี้จริงๆแล้วเขาหวังอะไรกันแน่ คำถามและข้อสงสัยต่างๆเหล่านี้ทีมข่าวททบจะติดตามเกาะติดเรื่องนี้มาเปิดปมให้คนไทยได้ร่วมกันรับรู้รับทราบนะคะเพื่อช่วยกันเป็นเสียงสะท้อนไปสู่บุคคลหรือหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ช่วยกันในการตรวจสอบป้องกันแก้ไขปัญหาในลักษณะของบริษัทศูนย์เหรียญให้หมดไปจากประเทศไทยคืออาจจะไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยต้องให้มันหมดไปให้ได้มากที่สุดเพราะมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบเศรษฐกิจต่อประเทศไทยและหรืออาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไม่ทางตรงก็ทางอ้อมค่ะ